สวัสดีครับวันนี้ก็ มาเจอกันที่การขุดเหรียญผ่านมือถือนะครับ วันนี้ก็ไปเจอ Qubit อ่านว่า Qubit หรือ Qubit เป็น เหรียญ ที่ต้องขุดผ่านมือถือเนาะขั้นตอนแรกเราก็ไปดาวน์โหลดแอปให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาที่คำว่า sign up นะครับ ใส่ชื่อนามสกุลจริงเนาะตัวนี้ก็บอก full name อีเมล password สองครั้งนะครับ ก็ เป็นเหรียญ ก็คล้ายๆกับเหรียญพายนะ เราก็ ขุดไว้ไม่เสียหายเนาะเข้าไปศึกษา White paper แล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจพอสมควร กำลังขุด ก็รวดเร็วอยู่นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลรหัสผ่านสองครั้งนะ กดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดคำว่า continue นะครับผม ตรงนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อ ตั้งชื่อ set username นะ ก็ กับใส่ reference code นะฮะ แล้วก็ช่องแรกก็จะเป็น account username ของเรา ช่องที่สองก็จะเป็น username ผู้แนะนำนะฮะ ตั้งสามตัวขึ้นไปไม่เกินแปดตัวนะ เดี๋ยวลองดูนะ sign up ได้ไหม โอเค ไม่ได้นะมัน เขาบอกว่ายังไง ต้องแก้ไขครับ โอเค ลองใส่แปดแปดเพิ่มมามันเป็นยังไงมั่ง กดจึ๊บ ผ่านนะ ไม่ผ่าน อันนี้ผิดเหรอ ชื่อผู้รหัสผู้แนะนำผิดเหรอ อ่ะยังไงล่ะเนี่ย โอเคฮะ ใส่ผู้แนะนำให้ถูกต้องเนาะ เมื่อกี้ผู้แนะนำใส่สะกดผิดนะ J R Z คงจะใส่ J R Z coin แล้วมันไม่ใช่นะ J R Z C I O N เออช่างมัน ใส่ถูกแล้วก็ไปต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของเราเองนะ เราก็ จิ้มขุดนะครับ อันนี้คือจิ้มขุดเนาะ ไม่ยากนะ เนี่ย เราก็รับเลยสิบนะ เราจะแนะนำเพื่อนต่อเราก็กดตัวนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมี ดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง ก็จะมาตรงนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นบัญชีลูกสาวนะ ใครจะขุดต่อลูกสาวก็ได้ ก็ยังเป็นทีมเดียวกันอยู่เนาะ ก็ดูแลอยู่นะ นัตตี้นะ แปดแปดนะครับ แล้วก็ไปสำรวจเมนูต่างๆได้นะ เราจะแชร์ไปให้เพื่อนทางเฟซทางไลน์ก็ได้นะ ใครจะเข้าไปดู white paper ก็ได้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะฮะ ไป นี่นะ อันนี้กำลังขุดอยู่ตรงช่วงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ยังไม่ ถ้าใครขุด Pi Network หรือว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ละ นะกำลังขุด ตอนนี้กำลังขุดยังแรงอยู่นะครับ ยิ่งแนะนำเพื่อนมาขุดด้วยกันเยอะๆ ก็ ก็จะได้กำลังขุดที่แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไร กดเข้าไปจอย Telegram นะฮะ กดติดตาม Facebook พวกนี้ก็จะได้เหรียญเข้ามานะฮะ จอย Telegram นะลองดูนะครับ มันก็ไม่ยากเนาะ ก็ ก็จะได้เหรียญเพิ่มนะครับ ภารกิจรายวันมีหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปเช็คดู อ่ะ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดหรอ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปก่อน เดี๋ยวไปจอย Facebook ก่อน Facebook มีการเคลื่อนไหวล่าสุดเหมือนจะเดือนธันวาคมนะ ปีนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็กดถูกใจไปนะครับ ใช่ไหม ซุบซุบเคลื่อนไหวเมื่อเดือนธันวา ตุลา พฤศจิกานะ ปีนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ไม่เป็นไร เราสามารถเข้าไปดู White paper ของเขาได้นะฮะ ค่อยๆติดตามข่าวสารของเขาเนาะ เออ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวก็จะลากันไปตรงนี้ก่อนเนาะ เออ อันนี้เข้า Twitter เข้า Instagram นะ กดกดเข้าไปดูนะ มีอะไรบ้างนะครับ อืม ตอนนี้ก็ได้เจ็ดสิบเหรียญแล้วนะ บวกสามสิบ บวกสามสิบ นะฮะ โอเค เดี๋ยวก็จะลากันตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ